ขอบคุณนะครับ เชิญครับ
ก็ ขออนุญาตเรียนท่านผอ.สกย.นราธิวาสนะครับ แล้วก็น้องๆคณะพนักงาน เราทีมไม้ค้ำตะวันเนี่ยเป็นจักรยานประเภทท่องเที่ยว ของผู้สูงอายุ แต่ว่าผมเนี่ยอายุน้อยกว่าเพื่อนก็เลยมาเข้ากลุ่มครับเพื่อว่าเราจะแลหนุ่มกับเพื่อนครับ มีความดีใจอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอย่างมาก ที่ทางสำนักงานจังหวัดนราธิวาสได้ต้อนรับ ทั้งเย็นทั้งเช้านะครับ แล้วก็คิดว่าที่วัตถุประสงค์ของทีมไม้ค้ำตะวันที่เขามาครั้งนี้นะครับ เขาก็อยากจะมาในจังหวัดที่คนก็ไม่ค่อยมาเที่ยวกัน อันนี้ที่จังหวัดที่คนที่ไม่ค่อยเที่ยวเนี่ยลุงสมพลก็เลยบอกว่าเข้ามาตามจังหวัดชายแดน ทั้งที่แฟนผมครอบครัวผมก็บอกว่าอย่ามาเลยมาจนถึงนาทวีเขาก็ยังบอกว่าหันหลังคิดใหม่ได้กลับได้ เรา ก็คุยกับคณะ ว่าเดินหน้าต่อไม่ต่อ ลุงเดชบอกมาแล้วก็ต้องต่อเพราะลุงเดชมาจากลพบุรี ทั้งที่ลุงเดชเนี่ยขี่ผ่านประจำหลายหนแล้ว แต่ก็อยากจะเห็นความหลากหลายของวัฒนธรรมของต่างจังหวัดชายแดน ซึ่งเรามาเมื่อวานเนี่ยนะเราได้ เต็มที่จริงๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับทางสกยเนี่ยผมก็ต้องขอพักพิงตลอดนะครับเพราะถือว่าเป็นบ้านเก่า แล้วก็คิดว่าในส่วนของน้องๆโดยเฉพาะท่านผอ.เนี่ยอาจจะเกษียณอายุปี57เนี่ยนะครับที่จะถึงเนี่ย ถ้าออกมาร่วมงานร่วมทีมกับเราเนี่ยผมจะยินดีผมอยากจะหาคนสกยปั่นเป็นเพื่อนแล้วขี่สัก57จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยนะครับ ตอนนี้ว่าสกยมีอยู่57แห่ง ตอนนี้ผมหาคนไม่ได้หรอกผมก็ขี่ของผมคนเดียวลุงพลนะครั้งที่แล้วผมไปเวียนอยู่ภาคเหนือตอนล่างเนี่ย6จังหวัดผมก็ขี่เวียนของผมอยู่คนเดียวนอนตามกองทุนนั่น เนี่ยถ้าผมได้มีเพื่อนนะผู้สวอย่างเงี้ยนะครับ ถึงว่าจะเปลี่ยนจากฐานะที่ว่าเงินเดือน 80,000 กว่าหรือเงินเดือน600เท่าผมเนี่ยผมดีใจนะฮะจะได้เพื่อนใหม่ที่เงินเดือนเท่ากัน <laughs> ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งไมตรีจิต มิตรภาพสุขภาพนะฮะแล้วก็เราจะมีแต่ความพาราดอนภาพด้วยกัน โดยเฉพาะคนใน3จังหวัดชายแดนเนี่ยในส่วนของสื่อที่ลุงสมพลจะทำ YouTube เนี่ยผมคิดว่าถ้าคนเขาเห็นเขาก็คงอยากจะมานราธิวาสเขาก็คงอยากจะมาปัตตานีมากยิ่งขึ้นเพราะเรา มาแล้วเราไม่เห็นมีอะไรว่างั้นนะไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็คิดว่าในส่วนของสกยก็ ทั้งที่พักทั้งอาหารขอขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้พวกเราทีมไม้ค้ำตะวันทั้ง4ท่านที่มาก็ขอโอกาสลานะครับแล้วก็ขอให้น้องๆทั้ง คณะพนักงานของสกยเราเนี่ยนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีความเจริญเติบโตทั้งหน้าที่การงานยกเว้นผอ.เงินเดือนคงไม่ขึ้นแหละ อย่างนะคารมนี่ก็ขอให้มันได้ไปเลยวันนะ2 ขั้น5 ขั้น6 ขั้นก็ได้ว่างั้น เฮ้ยเอา2 ขั้นพอละ
ให้เลือกใช่ไหม
2 ขั้น
ไม่ต้องเลือกมากนะ
ขอสปทก็เหมือนกัน จัดที่พักต้อนรับสบายนะครับ ยังแถมโอ้ยผมนอนหลับรวดเดียวนะเมื่อคืนตื่นมาจิ้งจ่องแล้วก็เสร็จหลับต่อ
มันหลับดีมันเมื่อย100 กว่ากิโล
เอา
115 กิโล
เอาแล้วครับ
ก็ขอบคุณนะครับขออนุญาตลาทุกคนครับผม
ปั่นเมื่อวานนี่ 115 กิโล
เดี๋ยว โทษครับ
ก็
โทษครับ
ไม่ไปอ่ะไม่ไปเขากง
ใน นามพนักงานนะฮะก็ทีมงานที่คอย
เดี๋ยวนะบอกชื่อด้วยครับโทษครับตำแหน่งด้วยครับ
ก็รู้สึกยินดีนะที่ท่านได้เห็น
เดี๋ยวบอกชื่อ
กับผม ในฐานะ เจ้าของสถานที่นะ และเป็นผู้บังคับบัญชาหรือเป็นผอ.สกย.นราธิวาส ก็ ขอบคุณทางที่ที่ได้คิดถึงพวกเราที่อยู่ทางนี้ นะว่าพนักงานของเราก็ทำงานกันเต็มที่แล้วก็ดูแลชาวสวนเป็นหน้าที่หลักของเรา แล้วก็ในพื้นที่นี้จริงๆแล้ว เราอยู่กันมานานแล้วแล้วก็อยู่กันอย่าง มีความสุขจริงๆแล้ว นะว่าในการทำงานร่วมกับชาวสวนเราก็ ให้การเคารพนับถือแล้วก็ดูกันแบบพี่แบบน้องแบบญาติได้จริงๆถึงก็อยู่กันมานานถึง50 กว่าปีแล้วก็คิดว่าที่พี่มาครั้งนี้ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่อยู่ที่นี่ด้วยครับต้องขอขอบคุณพี่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ